ห้อยจ้อกันเชียงปูครับตาปูมันจะไปซื้อกินปูก็แพงใช่ไหมมากินห้อยจ้อโอ้โหดู นี่ ไม่มีแป้งเลยนะโอ้ป้าด ปูอย่างนี้เลยปรากฏดึงมาเลย เมื่อกี้ นี่ลองชิมดู ดู อืม
ค่ะ
มาแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ หอยจ้อครับหอยจ้อ อี พี ที่ทุกคนรอคอย
จ้า
วันนี้มาถึงเมืองพัทยาต้องไปกินหอยจ้อแบบไส้แบบทะลัก เราก็ทำการบ้านมามีหลายร้านอีกร้านนึงก็อยู่นู่นอยู่นี่แต่ว่าอยู่ใกล้เราสุดเนี่ยเพราะว่าเราก็หิวแล้ว สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีไปตามหาหอยจ้อครับพี่น้องเฮ้ยปูจ้อ
เออโปโป
ปูจ้อไส้ทะลัก แบบกันเชียงแบบใหญ่ๆอยู่ในหอยจ้อมัน
ชิ้นโต
มันจะเหมือนที่เขารีวิวจริงหรือเปล่าเนี่ย มันจะเหมือนที่เขารีวิวจริงหรือเปล่า เรามานอนที่พัทยาเลยนะเพื่อที่จะมากินอันเนี้ยหอยจ้อเนี่ย
ๆค่ะมา มามาตามหาหอยจ้อ
ครับ ใกล้ละใกล้ละ
เรา เราเห็นเขากินนะลุงเด่นเวลาเขา
พอเปิดมานี่ไส้แบบทะลักนะ
เปิดออกมาแบบ
โอ้น้ำลาย
นอนนอนไม่หลับดูทีไรก็นอนไม่หลับ
น้ำลายแตกอืมมีจริงหรือเปล่าเติมน้ำมันรถมาห้าพันเนี่ย เฮ้ย
เด่นบอก
หกพันเนี่ย
เออลุงเด่นบอกว่ามันจะกินให้คุ้มหนึ่งพันบาทเลย
เมื่อกี้พี่ก็หมดไปพันหนึ่งแล้วนะไปกินปูเมื่อกี้ พี่อาจจะเปลี่ยนใจเอาสัก สามร้อยได้ไหม มาที่มาแถวนี้นี่เงินพันหนึ่งเท่ากับเงินหนึ่งร้อย นะครับ ผู้จัดการก็ไม่สบายบอกให้กลับจะให้กลับหรือเปล่าโนนบอกนั่งเครื่องกลับเลยเนี่ย
เขาไล่หนูกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านเถอะมามาเที่ยวรู้รู้ว่าจะมาเที่ยวก็ไม่สบายเลยไม่สบายรอเลย
มาถึงกรุงเทพเป็นไข้เฉยเลยอ่ะ ตอนเดินทางหรือว่าก่อนจะออกจากบ้านก็ไม่เป็นอะไรนะ พอมาถึง
แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีไข้มาหลายวันแล้วนี่มีแค่เหมือนเหมือนจะมีไข้อ่อนๆวันแรกเฉยๆแล้วก็ไม่ได้เป็นไข้
เสียบขา ค่ะ
ไปซื้อโควิดมาตรวจก็ไม่เป็นโควิด อาจจะเป็นหวัดหรือว่าเป็นอะไรไม่รู้ก็มีไอด้วยนะ
เป็นหวัด
เดี๋ยวกินหอยจ้อก็หายหรือกินปูจ้อก็หาย เหลืออีก หนึ่งจุดห้า กิโลถึงเป้าหมายแล้ว
ค่ะ
ตามไปดูโอ้ แซด โฟร์ แซด โฟร์
โอ้โห แต่สี่ร้อยล้านนั่นไหมที่ลุงเด่นไปดูนั่นไหม ดูอยู่นะ
อันนั้น
โอ้ย
ทำงานสักชาตินี้ซื้อกระจกข้างได้เปล่าสิบล้าน
โอ้ย
ทำงานชาตินี้ไม่ได้หรอก
ถูก
ทำงานทั้งชาตินี้ซื้อกระจกข้างอันหนึ่งไม่ได้รถคันละสี่ร้อยล้าน
ถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่กี่ครั้งก็ยังไม่ได้ขี่เลยเนี่ย
ไม่ได้กี่ ได้ล้อมาข้างหนึ่งได้กระจกมาอันหนึ่ง
โอ้ยอย่าว่าล้อเธอล้อก็ยังไม่ได้เลย ได้
ทำมาจากไทเทเนียมหรือเปล่า ทำมาจากกระสวยอวกาศหรือเปล่า
น่าจะเป็นทองคำค่ะ
เออ อ่ะใกล้ถึงแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปชิมดูครับ มาแล้วพี่น้องใกล้ถึงแล้ว ห้อยจ้อชื่อเขาเต็มๆนะครับไม่ใช่หอยจ้อนั่นเขาเรียกว่าห้อย
อ๋อกินหอยทีนี้
กินห้อย
ไม่ใช่ปูแล้วนะ
อันนี้ก็ ตลาดนาจอมเทียนนี่ เนาะอยู่ใกล้ๆกับ ตลาดนา ลานโพนาเกลืออ่า
ลานโพนาเกลือ
นั่นไงห้อยจ้อเจอแล้วเจอแล้วครับแต่ว่าเรื่องจอดรถก็อาจจะ ไม่ห้อยเท่าไหร่ นี่เลยครับ ห้อยจ้อกันเชียงปูครับตามมาจากหลายๆเพจมาที่นี่เลยนะแต่ก่อนอื่นเลยก่อนหอยจ้ออันนี้ของโปรดโรงเรียนครับพี่น้อง
หวานไหมพี่ หวาน
สุมาลีครับสองโลร้อยอันนี้ ของโปรดโรงเรียน นี่ นี่ถุงกิโลครับ
ถุงละสองโลจ้ะ
โอ้ ชิมดูนะเธอชิมนะ มาแล้วสุมาลีสองโลร้อยครับพี่น้อง ส่วนที่ไหนครับ
ของจันทบุรีจ้า
จันทบุรีอ๋อ จ้ะ ขอบขอบคุณครับ
ให้เขย่าเขย่าก่อนนะแล้วก็แกะง่าย
อ่า
เขย่า
แค่แกะออกแล้วเขย่าแล้วหนามมันจะร่วงหมด
อ๋อ
ครับครับ
ก็จะแกะ
เอาใส่ตะกร้าเขย่าอย่างนี้เนาะเหมือนไฮโลนี่นะครับ
โอ้ยไฮโลต้องมีโต๊ะมีเต็งนะ
อ๋ออันนี้เขย่าอย่างเดียวไม่ต้องโต๊ด
กินอย่างเดียว
อ๋อขอบคุณครับ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาดู จอปูยักษ์เธออันนี้
พรที่พา
นะเมื่อกี้เราถ่ายรูปให้ดูแล้ว
อุ้ย
โอ้เดินเข้ามาแล้วหอมใช้ได้เลยครับพร พรที่พาหอยจ้อ
พรที่พา
กันเชียงปูเขาบอกมันทะลักทะลักจริงหรือเปล่า นะ
เข้ามาชิม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตามมากินหอยจ้อครับเห็นไลฟ์ไลฟ์เพจเขาตามมาชิมกันวันนี้มีไหมครับ จ้ะ
จะรับเป็นไซส์ไหน
อ่าเมนูหน้าร้านนะ
อ๋อเมนูอยู่หน้าร้าน
เอาพิเศษเลย มาไกล
ไซเบอร์เลยใช่ไหม
จัมโบ้ไซเบิ้ม ครับอันนี้ลูกละแปด แปดสิบหกบาทอ่าไหนครับมีมีให้ดูไหมไซส์ไหนครับ มีแบบซื้อกลับบ้านก็มีแหละครับ
มีค่ะดูได้
แต่แต่ว่ามันเก็บได้กี่วันนะครับ
เป็นเดือนเลย
แต่เราใส่ตู้เย็นไว้เนาะอ๋อ
ช่องฟิตเอา
ถ้าซื้อกลับบ้านเป็นเดี๋ยวไปดูไซส์ไหนดีเดี๋ยวดู
ไปดูไปดู
เอาไซส์จัมโบ้เลยมั้ง เผื่อเอาไปให้ที่บ้านได้ชิม โอ้ร้านเขาแต่งร้านสวยนะไซส์จัมโบ้อันนี้
โอ้
ไซส์เบิ้มนี่แพ็คหนึ่งแล้วเหรอครับ ต่อลูกอันคิดอันนี้อันนี้สองลูกใช่ไหมครับอ่าเอา เอาหกอัน เอานั่นแหละเอาเท่าไหร่สามสามสามเซต ลูกละแปดสิบหกบาทลูกไอ้สองอันร้อยกว่าบาท เอาไปกินเลยไหนๆก็มา ตอนนี้ถ้าจะซื้อกลับบ้าน ไซส์เบิ้ม เอาก็ตัวนี้นี่ตัวที่เราจะสั่งนี่แหละสามร้อยสี่สิบบาท
ค่ะ
แบบแข็งๆไปเลยแล้วก็ใส่ตู้เย็นไปได้
เอาไปฝากย่าชิมก็ได้นี่
เออ มีตัวนี้ไหนนี่มันแข็งเป๊กเลยนะ
มีหลายตัวมีไซส์
อันนี้แพ็คห้าร้อยเดี๋ยวดู
มีไซส์ M
กล้องถอยไปนิดนึงกล้องถอย
อันนี้อันนี้ทอดเลยค่ะ
ทอดหมดเลยครับ อันนี้แพ็คห้าร้อยบาท ทอดมาแล้วแบบปูทะลักแน่
อ่าอันนี้ไซส์อะไรไซส์กลาง
ไส้กลาง กรรเชียงปูเดี๋ยวเราลองชิมดูที่เขาทอดให้ใหม่ๆว่ามันจะเด็ดขนาดไหนอันนี้สามร้อยแปดสิบบาท
ค่ะ อ่าไซส์มินิ
อ่าแต่ว่าก็ก็ได้เยอะนะ
ก็ไม่นี่มินินะก็ใหญ่
อ่า เดี๋ยวเราชิมอันเนี้ย ของเรา เป็นกี่บาทไม่รู้เธอเอาตังค์มาเดี๋ยวพี่จะจ่ายละ ดูคนป่วยเรากินหอยจ้อน่าจะดีขึ้นนะ อยู่ใกล้ๆกับตลาดลานโพนาเกลือครับพี่น้อง ห่างไปนิดเดียวเองเมื่อเช้าเชื่อไหมเมื่อเช้าเราก็มาตรงนี้นะ
ใช่เมื่อเช้าขับรถ
เมื่อเช้าเรามาเดินตลาดที่นี่ครับแต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่จุดนี้นะเราตั้ง จี พี เอส ไปนู่นอ่ะ
ไปที่นู่น
ไปนู่นนะนาจอมเทียนนู่นนะครับพี่น้องก็เลยผิดผิดที่อ่าเดี๋ยว รอชิมดูว่ามันจะอลังเหมือนที่เขาถ่ายมีบริการ ทอดให้เราด้วย
อ่ะ
จะได้แบบชิมเลย
โอ้โหใหญ่มากใหญ่จริง
ใหญ่จริงใช่ไหม
ๆปึ้มเลย
อ่ะเดี๋ยวเราไปกินที่รถดีกว่าไหมหรือว่าจะนั่งกินที่นี่
แล้วแต่ลุงเด่นจะชิมตรงไหนให้ลุงเด่น
ไปชิมที่รถอะแสงสีเราแบบเต็มๆเดี๋ยวจะได้ไปสตาร์ทรถให้ปองคุณหน่อย
ค่ะ
ปองคุณอยู่ในรถ นี่มาดูว้าว้
โอ
อือหือดู big size big size ขนาดไหน
เท่าไหร่คะทั้งหมด
ห้าร้อยสิบหกบาทสามชิ้นครับ
ค่ะ
ว้าวเอามาแล้วครับพี่น้องสมใจขับรถมาไกลนะ หอยจ้อปูปูทะลักขนาดไหนเดี๋ยวต้องรอดูมามาเปิดดูเลยครับ พาดูเลย มา นี่ นี่ปูมันจะไปซื้อกินปูก็แพงใช่ไหมมากินห้อยจ่อโอ้โหดู นี่ ไม่มีแป้งเลยนะโอ้ฟ้าไม่แพงครับอันละร้อยกว่าบาทแล้วพี่น้องดูเนี่ยเนี่ยดูดูดู ไข่ไม่ใช่ไข่ ปูแบบป้าทำได้ยังไง เออร้านนี้ไม่จกตาครับของแท้เลย ดู ร้อนมากนะพี่น้องดู ไม่จกตาครับอันละร้อย อันละร้อยหกสิบบาทร้อยหกสิบสองบาทครับดู โอ้โห ไม่จกตาของแท้นี่ไซส์เบิ่มเบิ่มใหญ่เท่าแขนลุงเด่นเลยโอ้ปูแบบทะลักเวลากินกินยังไงเนี่ย ตาตัวก่อนมันร้อนมากครับพี่น้องดู ร้อนมากมันได้มีกระดาษมาแล้วเขาก็มี น้ำจิ้มแบบฉ่ำๆแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้แบบฉ่ำๆนี่ก่อนอื่นต้องต้องราดราด ด้วยน้ำจิ้มเขาสูตรเด็ดของที่ร้าน สูตรเด็ดของที่ร้านนะพี่น้องนะมาชิมดูนะ อืม โอ้โห โอ้โหมันเราก็ใจร้อนเกินไปเนาะนี่พี่น้องดู ดูความฉ่ำของปูครับดูความฉ่ำป้าตัว เวลาจะกินนะ น้ำจิ้มราดลงไป นี่ เหมือนที่เขารีวิวไหมเดี๋ยวชิมดู อือ เหมือนเข้าไปอยู่ในรูปูเลย เหมือนไม่อืม หอมปูมาก โอ้ใช้ได้ครับนี่พี่น้องดู ร้อนมากเลยนะเนี่ยช่ำๆแล้วก็เอาน้ำจิ้ม ตัวนี้ราดไปแบบช่ำๆนี่เลย นี่ คือกลิ่นของปูเหมือนอยู่ในกระดองปูเลยครับเหมือนอยู่ในทะเลเลย อือโคตรปู ไม่จกตา ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ อือ ใครอยากกินปู มาเลย พรทิพาครับ ไม่มีแป้งเลย ปูใกล้กับนาจอมไอ ตลาดลานโพนาเกลือเนี่ยปูเยอะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เขาเตรียมมาให้ดูนี่ ไม่ต้องจิ้มเยอะเพราะว่าปูไอ้ห้อยจอเนี่ยอร่อยละ อืม น้ำจิ้ม ซื้อเพิ่มได้ไหมเนี่ยน้ำจิ้มอร่อยมาก น้ำมะนาวแท้น้ำจิ้มแบบพอดีพอดี พี่น้องมาดูใกล้ๆนี่นะ นะ โคตรคุ้มครับแปดสิบบาทนี่ราดน้ำจิ้มเป็นอย่างนี้ นี่นี่ราดน้ำจิ้มเป็นอย่างนี้ นะเริ่มเย็นแล้วครับพี่น้องแล้วก็เวลากินก็ ไม่มีอะไรจะบรรยาย ใครที่ชอบกินปู อือ อือ แปดสิบบาท อร่อยมาก อือ เฮ้ยปูจ้อกันเชียงของแท้ อือ อือเวลาเคี้ยวแล้วพี่น้องเอ้ย ปูเป็นปูครับ ไม่มีแป้งปูล้านเปอร์เซ็นต์ ปูทะลักทะลวง ขายได้ยังไงในราคาแปดสิบบาทได้ปูเยอะขนาดนี้ ร้อยกว่าบาทกินคนหนึ่งกินคนละร้อยกว่าบาทเนี่ย กินเลย ดู ดูพี่น้องดู ขออีกคำหนึ่งนี่ นี่ขออีกคำแบบช่ำๆช่ำๆเลยพี่น้อง อือหือ ไร้เทียมทาน บอกเลยว่าไร้เทียมทาน สุดติง ต้องซื้อไปให้แม่ ต้องซื้อไปให้แม่ชิม นี่เดี๋ยวซื้ออันตัวอันห้าร้อยไปเลยไม่ต้องไปกินปูเป็นๆก็ได้ครับกินปูอย่างนี้ก็คือถือว่ามาถูกที่ถูกทางแล้ว ทำไมถึงเงียบจัง
ถ้าพูดแล้วมันไอ
อืม ผู้จัดการไอนะกินอันนี้มันก็อาจจะมันเลยนะเธอ อืม อืม โอ้อร่อย ใครอยู่เชียงรายจะฝากซื้อไหมครับ อันละแปดสิบหกบาท เอาเด้อ ไปอยู่เชียงรายไปขยากินพ่อง ของแท้ของแท้ อือ ฉ่ำลึก ปูเน้นๆปูแน่นๆหอมมัน คือบอกเลยว่าคำนี้ว่าโคตรคุ้มครับไปแล้ว อืม อืม ช่ำๆเนี่ย สุดปิง กระดิ่งแมว ซื้อกลับซื้อกลับอีกห้าร้อย อร่อยจริง นานๆมาเจอครับพี่น้องต้องซื้อกลับครับพี่น้อง อร่อยแซ่บเวอร์วังอลังการ
อ่า
ถูกใจ โอ้ ที่แรกตลาดลานโพนะเกลือนั่นเลี้ยวตรงนี้ถึงเลยนะ เมื่อกี้ว่าจะไปซื้อปูอีกสักหน่อย ว่าไปซื้อกุ้งสักหน่อยตอนนี้อิ่มมากแล้วพอแล้ว จบข่าว ต้องไปกิน เปลี่ยนแผนใหม่เดี๋ยวตอนบ่ายๆไปกินซาซิมิดีกว่าเธอ
ซาซิมิเหรอ
ซาซิมิปลาหมึกสดๆมาถึงพัทยาแบบเป็นๆเขาราดด้วยน้ำมันงาหอม อืม โอ้ย สะใจ สะใจลุงเด่นมากเลย ตบท้ายด้วย ตบท้ายด้วย อันนี้ของโปรดของผมครับ ลูกน้องผู้จัดการจะรู้ดีว่าผมไปไหนถ้าผมเจอเนี่ย ซื้อเจ้าแรกเลยเขาบอกให้เขย่าก่อนนะ ดับกลิ่นเลี่ยนกลิ่นคาวด้วย สละสุมาลีครับหอมหวานชื่นใจ สละลอยแก้วก็ได้ กินเล่นๆเนี่ยก็อร่อย นั่งดูหนังดู Netflix นี่นะ ลูดกินไปนะ อร่อยมาก เน่ สุมาลีจ้า อืมหวานหอม หวานหอมชื่นใจ ไป
ไปแล้วเนาะ
เดี๋ยวไปวนดูตลาดแป๊บนึง
อ่ะ
ตอนเย็น มีอีกร้านหนึ่งมีคนแนะนำมา ซาซิมิหมึก ไปแบบหมึกแบบดิ้นแบบบนอยู่บนวาซาบิเราเลยอ่ะ อืมอร่อยแซ่บครับพี่น้อง ไปรถตู้นอนออนทัวร์กับครัวลุงเด่นแซ่บไล่ก็ ออกมาจากร้านห้อยจอแล้วนะครับนี่ก็คือตลาดลานโพนาเกลืออันนี้ไม่แวะก็ถือว่ามาไม่ถึงเหมือนกันว่าจะไม่แวะนะแต่ว่า อดใจไม่ได้ครับเมื่อก่อนตรงนี้เป็นที่จอดรถยนต์นะตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่เป็นที่จอดรถจักรยานยนต์ครับพี่น้อง
นี่เขาทำลาน
รถยนต์ อ่า
รถยนต์น่าจะจอด
รถยนต์จอดข้างหลังได้แต่ว่ารถผมรถตู้มันจอดในอาคารไม่ได้ครับตอนนี้เขาทำที่จอดรถใหม่อยู่ในร่มด้วยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังผมนี่เองนะครับ นี่คือตลาดที่ คือขายของเป็นครับน่าปูม้าเป็นเป็น เนี่ยเห็นตลาดเป็นต่อเข้าไปนิดเดียวเองนะครับแต่ว่าโอ้มาแล้วไม่ได้แวะก็คือมาไม่ถึงมาพัทยาผมรู้สองที่นี่แหละ ตลาดหาดจอมเทียนกับ อ่าไอ้ลานลานโพนาเกลือนี่แหละครับของถูกของสด แต่ตอนนี้ตรงนี้ราคามาตรฐานนะเพราะว่าเป็นของสดครับ มีตั้งแต่กั้งกิโลสองพันกว่าก็มีครับแต่ว่าสดสดเป็นๆนะดิ้นกระเดวกระเดว ไปเดี๋ยว เรารอรถออกไปก่อนแป๊บหนึ่งรถกระบะคันนี้เขาไม่ไปเนาะ ไปแล้ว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  อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปจอดข้างในเผื่อมีที่จอดครับ นี่ที่จอดรถเขาทำใหม่ใหญ่กว่าเดิมครับพี่น้องนะเพราะต้อนรับนักท่องเที่ยวแต่ว่า
มันไม่มีที่จอด
อาจจะไม่มีที่จอดนะครับ ยาวเลยมีรถตู้นั่นออกหรือเปล่าออกหรือเปล่าพี่
ฮัลโหล
เนี่ย เขาเพิ่งขึ้นไปเขาอาจจะออก กลางคืนนี่จริงๆกลางคืนนี่โอ้รถเบนซ์สีแดง พูดถึงกลางคืนนี่มานอนแถวนี้ก็โอเคนะ แล้วออกจริงๆครับ ลัคกี้ลัคกี้ลัคกี้ จอดยาวได้เลยเนี่ยแต่ว่าจอดตากแดดหน่อย ก็ไม่ต้องดับรถครับเปิดนี่เลยเดี๋ยวให้บอกคุณลองชิมดูดิ
ไอจอ
ปูเออ
ปูจอ
ปูจ้อ ทะลักจริงอันนี้ เห็นคนมารีวิวแล้วเออแบบ ไม่อยากเชื่อสายตานึกว่าแบบเขามารีวิวแล้วเขาทำให้กินอะไรอย่างนั้นไงพอมาชิมจริงแล้วโอ้ ของแท้เลยนะ
ของแท้เลย
ของแท้เลย
ถ้าไม่ยายนี่จะชิมอยู่นี่
อืม
เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเลย ชิมอะไรกับปองคุณปะนะ โอ้ไอเยอะเลยอ่ะ
อ่า พอคุณชิมไหม
โอ้รถออกเยอะ
อืม อะไรอ่ะ
รถออกเยอะ
อืมเราแรกของเราแล้วก็ไม่เป็นไรก็ให้คนอื่นเขาจอดไปแบ่งกันไป แบ่งแบ่งกันไป ไหนกินโอตบท้ายด้วยโอเลี้ยงเย็นๆก่อน ลองคุณลองชิมดู สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดี
นี่ชุดนอนอยู่เลยนะครับ นักฟุตบอลเรา
นอนทั้งวัน
นอนทั้งวัน ในรถเปิดแอร์เย็นๆฉ่ำมากป้องคุณอืมนี่นี่นี่ลองดูยกชู
โอ้โห
ดู ดูปูอย่างนี้เลยปองคุณดึงมาเลย เมื่อกี้ นี่ลองชิมดู ดู อืมเป็นยังไงเขามีน้ำจิ้มเขาน้ำจิ้มที่เป็นนั่นแหละน้ำซอสซอสหวานๆนะไปไหนละเมื่อกี้มีไหมมีในถุงนั้นไหมเนี่ย โอ้ย ขนาดเพิ่งกินมาเห็นปองคุณกัดอย่างนี้น้ำลายแตกเลยพี่น้องน้ำลายแตกเลยนี่ นั่นแหละ ปาดใส่เลยเอาราดไปบนปูอย่างนี้เลยนี่ ปูแบบพี่น้อง
อันนี้แก่ยัง
ยังยังเอ้ย มีอันที่แกะด้วยนะเมื่อกี้ ไม่ได้เอามาตัวแก พ่อไม่น่าเอามาด้วยเมื่อกี้อืมแกะแล้วแกะมีใส่เลย
แก่แล้ว
ยังไม่แกะหรอก มีถุงหนึ่งที่มันแกะแล้ว เออนั่นมั้งอันนั้นหรือเปล่า
นะ
นี่
อันนี้ก็ยังไม่แก่
อันเมื่อกี้แหละอันเมื่อกี้แหละ <laughs> แกะไหม
รูอยู่ไหน
เออไม่มียังไม่ได้แกะอันนั้นอันนั้นน่าจะไม่ได้เอามาด้วยน่าจะทิ้งไปละ ใครอยากจะกินก็เทน้ำจิ้มราดไปอย่างนี้เลย น้ำจิ้มแบบฉ่ำๆน้ำจิ้มบ๊วยเขามั้ง เออ ปูทะลักทะลวงเป็นยังไงรสชาติ
โคตรอร่อยเลย
ฮะ
โคตรอร่อย
โคตรอร่อยพี่น้องเอาละ เอฟ ซี พี่พี่ป้านะอานี่น้ำลายแตกกันเป็นแถวๆเนี่ย ตามรอยลุงเด่นมาได้นะครับพี่น้องเนี่ยนี่ปองคุณยังบอกไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินอือ ไม่เคยได้ยินคำพูดคำนี้จากปากปองคุณมาก่อนนะครับพี่น้องคำว่าโคตรอร่อย <laughs> เออ นี่ เออ ตายแล้วคนถ่ายน้ำลายแตกครับพี่น้อง <laughs> คนถ่ายน้ำลายแตกแล้วเธอ
เป็นยังไงแซ่บบอลูก
มันบอกโคตรอร่อยเลยไม่เคยได้ยินคุณพูดคำนี้มาเลย
โคตรอร่อยเลย
เออ
โอ้ยแม่ก็อยากกินด้วยวันนี้
เออ
มันเป็นยังไงโคตรอร่อยของลูก
ไม่พูดไม่จาเลยแบบเคี้ยวอย่างเดียวเลย
เคี้ยวอย่างเดียวเลย
มันปูเนาะคุณคุณเนาะมันเป็นแบบ
เนื้อมันนี่เลยเหรอลูก
ปูนแบบ มันไม่มีแป้งอ่ะเออเดี๋ยวมันมีเป็นกันเชียงปูทั้งนั้นเลยเนี่ยปูทะลักเลยเนี่ยเอาน้ำจิ้มอีกถุงนึงใส่เลย
มีแต่เนื้อ มันมีซีฟู้ดด้วยนะเธอ
ซีฟู้ดก็พอ โอ้น้ำจิ้มหมดละไม่ต้องเอาหรอกเอานี่แหละ
เอาไหมลูก
ซีฟู้ดเอาไปกินกับปลาหมึก
เหนียว
โอ้พอเด่นหวงน้ำจิ้ม
เออน้ำจิ้มเขาแซ่บ เออ
โอ้ย
แกะถุงใหม่ก็ได้น้ำจิ้มอ่ะ
จะแม่เตี้ยให้ให้แม่ปีให้
แปดสิบกว่าบาทเองพี่น้องคุ้มเนี่ยดู ตอนไปซื้อก็รู้สึกแพงนะสามชิ้นเนี่ยห้าร้อยกว่าบาทแต่ว่าซื้อมาแล้ว อืมเดี๋ยวเขามีถ้วยให้น้ำจิ้มนะใครจะไม่เทก็ จิ้มจุ่มไปเลย อืม อืม มาเด้อพี่ป้านะอานี่น้ำจิ้มราดราดจะราดก็ได้จะจุ่มก็ได้ จุ่ม โอ้ยป้าจิ๋วนี่คือน้ำลาย <laughs> ป้าตอนนี้ถ้าป้าจิ๋วดูอยู่นะ โอ้โห เป็นยังไงพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยว่ะตื่นมา มีความสุขความสุขตื่นมา กินกันเชียงปูแบบ ทะลักอย่างนี้อีก
โอ้แต่แล้วซาลาเปาแม่ซื้อมาให้น้อยใจ
ซาลาเปาไม่เอาไม่กินละซาลาเปานี่หมด
ไงก็เปล่า
นี่ไง ซาลาเปาน้อยใจละ
เดี๋ยวมันแป๊บเดียวก็หมดอ่ะพอคุณมาที่นี่กินเก่งมากกิน ทะลักทะลวง ถ้าอิ่มก็พอแล้วนะลูกแล้วนะ เอาพูดเล่น กินเลย นี่เออเอาคำใหญ่ๆจ้ำดูสิอีกคำนี้นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย พี่น้องดูนี่โอ้โหกันเชียงปู
โอ้
เฮ้ย
เพียบใหญ่สำนามแม่
นี่ แกะลองดูหน่อยไหมคุณลองแกะให้ดูหน่อยไหมว่าไอ้ตัวนี้เดี๋ยวกลัวว่า อันที่มาโชว์เป็นไข่ปู ลองดู
อืมอืมอื
โอ
ม้ โอ้โห
ดีกว่าไปซื้อปูกินอีกอะ
นี่นะเกือบสิบตัวที่เธอซื้อมาเลยนะเนี่ยที่เขาแกะ
เออไปซื้อเมื่อกี้หมดไปแปดร้อยที่ที่นะหาดจอมเทียนยังไม่ ยังไม่ได้ปูเยอะขนาดนี้เลย กินอย่างเงี้ยนี่ น้ำลายแตกอีกแล้วพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ เออ โอ้ยแซ่บ <laughs> เออ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวอายุสิบสามสิบสองแล้วเนี่ย เออ หลำแต่แต่กินกันไป
หลายคนอายุสี่สิบไป
อืมดูบรรยากาศครับ เห็นบางคนกินแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะได้เอาอันเมื่อกี้มาทอดอีกมั้งไง ซื้อกลับบ้านไหม อยากได้กลับบ้านไหมเนี่ย
ซื้อไปฝากยายก็ได้
เออเอาตังค์ลูกมาเมื่อกี้ที่ยายฝากมาให้พันหนึ่งอ่ะ
โอ้แสดงว่าอร่อยจริง
เออแสดงว่าอร่อย อืม
ร้านอะไรนะ
พร
พรนิพา
ทิ พาเดี๋ยวอาจจะวนไปซื้ออีกก็ได้จริงๆอร่อยจริงครับพี่น้อง มันเป็นแบบการกินมันเป็นการกินปูที่แบบไม่ต้องไปแกะ แล้วก็ทำแบบน้ำจิ้มมาอย่างนี้ก็พอดีนี่ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีครับ
ลุงเด่นไปซื้ออีกชุดหนึ่งก็ขอซื้อน้ำจิ้มลงไปก็
หรือถ้าซื้อเขาก็แถมน้ำจิ้มให้
เนอะ
อืม
เริ่มจะอิ่มแล้ว
เริ่มจะอิ่มแล้ว
เริ่มจะอิ่มโอ้มันก็น่าจะอิ่มแล้วลูกมันซ้ำมัดใหญ่กว่ามัดคุณ
เออ อันละแปดสิบบาทแปดสิบหกบาทคุ้ม ยังเหลืออีกยังเหลืออีก
ไหน
พอละมั้งพอละมั้ง
ให้ให้ท่านผู้ชมดู
อ๋อให้ท่านผู้ชมดูโอ้เก่งเว้ยมีการโชว์ของด้วยเว้ย โอ
ลูกทอง้
มีการเออ
นักรีวิว เองก็ไง
รีวิวแบบก้มหน้าก้มตาครับ
ไม่เป็นไร
อ่า อืม รีวิวแบบการกินอาหารในชุดนอนนะครับเพิ่งตื่นมา
เดี๋ยวติดมาก็ได้กินเลย
ตื่นมาก็ได้กินเลย
กินพร้อมกับมันไปเลย
อืมพี่น้องดู ไปดูคลิปนี้แล้วน้ำลายแตกไหมพี่น้องเออปูทะลักทะลวง
อืม
อ้าวใครจะฝากซื้อก็ฝากซื้อนะครับร้อยหกสิบบาทต่อหนึ่งชิ้นครับเอ้ยไม่ใช่ ค่าหิ้วค่าหิ้ว มันมีคนรับจ้างหิ้วปูพวกนี้ไหมครับพี่น้องเนี่ย
ใช่ใช่ลุงเห็นหน้าร้านอยู่
มันมีคนรับ หิ้วปูพวกนี้นะที่จะเอาไปส่งเขาคิดค่าหิ้วหกสิบบาทด้วยนะ อ๋อพอแล้วครับพี่น้อง
อิ่มแล้ว
เต็มสติงนะครับ อ่าเต็มสติงแล้วก็ นะ มาพัทยาแวะมาชิมกันได้ครับพี่น้อง บรรยากาศก็ต้องสตาร์ทรถอย่างนี้แหละ อ่าเดี๋ยวผมจะไปทำนั่นอยู่ตอนนี้โซลาร์เซลล์ผมไม่ชาร์จครับเมื่อคืนแบตมันหมดเกลี้ยง เลยไม่ชาร์จแต่ว่าใช้ไฟใช้อะไรได้อยู่ นะตอนนี้ก็เปิดแอร์รถ เย็นนั่งในรถเย็นสบายแต่ข้างนอกก็อาจจะร้อนหน่อยก็มีโอกาสลองไปชิมกันดูพี่น้องนะคลิปสั้นๆในครัวลุงเด่นครับพี่น้อง เอาดู อุ้ยอุ้ย อุ้ย จัดเต็มคุณเดี๋ยวอาจจะไปซื้อไปดูของฝากอีกสักหน่อยหนึ่งว่ามีอะไรเราติดรถเดี๋ยวเราจะไปหานอนแคมปิ้งกันที่ไหนต่อรอติดตามครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมใน อี พี นี้นะครับก็มีโอกาสมาพัทยาลองมาแวะชิมมีหลายเจ้าครับแต่ว่าเจ้านี้ไส้ทะลักของจริงไม่จกตาครับ ลุงเด่นกับทีมงานขอตัวไปแล้วครับพี่น้องเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับพี่น้อง โอ้น้ำลายแตกกับแทนปองคุณครับแซ่บหลายแซ่บหลายเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ